สวัสดีครับ มีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับผม เป็นมิกดิจิตอลนะครับผม คิว ยู สิบหก นะครับ กับ D-Light สิบหก นะครับผม แล้วก็เป็นอนาล็อกนะครับผม เป็น Soundcraft นะครับผม Soundcraft นี่ครับ เป็น คิว ยู สิบหก นะครับผม พร้อม rack นะครับตัวนี้ ใช้งานได้ปกตินะครับผม ใช้งานได้ปกตินะครับผม สไลด์ปกตินะครับ จอปกติ ตัวนี้เปิดราคาที่ สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับผม สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับผม มีอยู่หนึ่งตัวนะครับผม เป็น คิว ยู สิบหก นะครับผม พร้อม rack นะครับผม ใครที่กำลังหาอยู่นะครับผม อันนี้ก็เป็น D-Light Digi-Light นะครับผม สิบหก ช่องเหมือนกันครับผม ตัวนี้พร้อม rack เหมือนกันครับผม เปิดราคาที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับผม สองหมื่นสองพัน บาทนะครับผม แล้วก็มาเป็น Soundcraft Soundcraft นะครับผม Spirit Soundcraft by Soundcraft นะครับผม ตัวนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ ตัวนี้เป็น mix สิบหก ช่องนะครับผม mix สิบหก ช่อง เสียบอยู่ด้านหลังนะครับผม ตัวนี้เป็นของแท้นะครับผม ใช้งานได้ปกติทุกช่องนะครับผม ราคาเปิดราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผม ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ Soundcraft นะครับผม แล้วก็เป็น เอ่อ Anto นะครับผม Anto ยี่สิบสี่ ช่องนะครับผม ตัวนี้เอฟเฟกต์ใสๆเลยครับ เอฟเฟกต์ซิบๆเลย ตัวนี้เปิดราคาที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผม จะเป็นของ Soundbase นะครับ Soundbase นะครับผม ตัวนี้เป็น สิบหก เป็น สิบสอง ช่องนะครับผม ตัวนี้ Soundbase นะครับผม เปิดราคาที่ สี่พันสองร้อย บาทนะครับผม สี่พันสองร้อย บาทนะครับผม Soundbase สิบหก ช่องนะครับผม ที่พี่ที่ท่านไหนที่กำลังหา mix ไว้ใช้งานนะครับผม แล้วก็ผมจะมีของใหม่นะครับผม ของใหม่นำเสนออย่าง เช่น คิว ยู สิบหก ตัวนี้เป็นของ โบโลเทคครับผม เจ็ดพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ Yamaha สิบหก ช่องนะครับผม Yamaha เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเหมือนกัน แล้วก็ สิบสอง ช่องอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย นะครับผม แล้วก็ Digi-Light มือหนึ่งนะครับผม มือหนึ่ง สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผม นี่ครับผมก็ mix ก็มีราคาหลากหลายนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็เป็น power mix ตัวนี้นะครับผม power mix ตัวใหญ่ by เอ็น พี อี เอ็ม ที สี่ห้าศูนย์ ตัวนี้มีคอร์สในตัวนะครับผม เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับผม นี่ครับก็มีประมาณนี้นะครับผม มิกเซอร์นะครับผม พาดู มิกเซอร์เข้ามาใหม่นะครับผม ก็สอบถามเข้ามาได้ครับผม จากร้านมิกมิวสิคบุรีรัมย์นะครับผม อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปดหก สองห้าหก หนึ่งสามสองสอง ครับผม ติดต่อในช่องทาง YouTube หรือเบอร์โทรศัพท์ Facebook ได้นะครับผม แอดไลน์เบอร์ แอดไลน์ก็แอดไลน์ไปเบอร์ ศูนย์ แปด หก สอง ห้า หก หนึ่ง สาม สอง สอง ครับผม จะขึ้นเป็นไลน์ร้านนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามครับ สวัสดีครับ